น่าจะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐที่ขายของเก่งที่สุดในโลก ภายหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเดินทางมาเยือนตะวันออกกลาง แล้วก็สามารถเรียกว่าสร้างมูลค่าในเรื่องของการขายของให้กับสหรัฐอเมริกาได้ถึงประมาณ สี่แสนล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา โดย มีการเข้าหารือกับ โมฮัมหมัดบิลซัลมานมกุฎราชกุมารของซาอุดีอาระเบีย แล้วก็สามารถเรียกว่าขายอาวุธยุทโธปกรณ์ได้มีมูลค่าถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา หรือประมาณ สี่จุดเจ็ด ล้านล้านบาท โดยในอนาคตเนี่ย สหรัฐอเมริกากับซาอุก็มีแนวโน้มว่าจะขยายความร่วมมือในเรื่องของการซื้อหาอาวุธเนี่ยให้ถึงประมาณ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ประเทศที่สองที่เสร็จทรัมป์ก็คือประเทศกาตาร์ซึ่งอนุมัติงบประมาณ เก้าหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามจุดเจ็ด ล้านล้านบาทในการซื้อเครื่องบินโบอิ้ง สองร้อยสามสิบ ลำ ตรงนี้ก็ทำให้เรียกว่าสหรัฐอเมริกาได้กำไรอู้ฟู่โดยเฉพาะโบอิ้งถัดมาก็เป็นสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ที่อนุมัติงบประมาณถึงประมาณ สองแสน เหรียญ สองแสนล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หกจุดหกสาม ล้านล้านบาทในการซื้อเครื่องบินโบอิ้ง จากบริษัทโบอิ้งแล้วก็เครื่องบินจาก จี อี Aerospace ซึ่งทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยได้งบประมาณ ได้เงินในการขายเครื่องบินให้กับสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์โดยเฉพาะสายการบิน อาติฮัดเนี่ยถึงประมาณ หกจุดหกสาม ล้านล้านบาท เรียกว่าเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มและก็การเดินทางมาตะวันออกกลางที่ได้ประโยชน์มหาศาลจริงๆสำหรับโดนัลด์ทรัมป์นอกเหนือจากนั้นก็ยังสามารถขยายความร่วมมือได้อีกหลายเรื่อง เช่นเรื่องของการ เอ่อ เลิกการบอยคอตซีเรีย เรื่องของการเจอกับนักธุรกิจ ที่เป็นเบอร์ใหญ่ๆของเอเชียของอินเดีย แล้วก็รวมถึงของอาเซียน โดยเฉพาะประเทศไทยก็มีหนึ่งคนก็คือสารัตน์ รัตนาวดี ประธาน ซี อี โอ ของกัฟที่ได้ไปสัมผัสมือกับทรัมป์ นี่คือการเดินทางมาเยือนตะวันออกกลางของประธานาธิบดีทรัมป์ซึ่งเรียกว่าขายของเก่ง แล้วก็เป็นเบอร์หนึ่งผู้นำโลกจริงๆ เพราะสามารถสร้างมูลค่าสร้างการลงทุนมหาศาล แล้วก็สร้างเม็ดเงินเรียกว่า หลายล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ให้กับประเทศของตัวเอง